โอเค นี่ครับ พี่ต่ายนะครับผม พี่ต่ายอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ลาดพร้าวค่ะ
อยู่ลาดพร้าวนะครับ พี่ต่ายเป็นเป็นเจ้าของผลงานนี่
ค่ะ
นักเรียนรุ่นภาคประชาชนนะครับ ผมรุ่นหนึ่งของจิ้งหรีดฮีโร่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือผลงานที่พี่ต่ายเลี้ยงไว้นะครับ ผม อันนี้ผมแยกออกมาจากเขาเรียกว่ารังทดลองเลี้ยงนะครับ ผมชุดเดิมที่ให้พี่ต่ายไปนะครับ ผมเพื่อเอาชุดนี้จะเอามาทำพันธุ์นะครับ ผมมาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ผมนี่ก็โหน่าภูมิใจมากเลยเลี้ยงได้ดีมาก แล้วก็จิ้งหรีดสุขภาพดี แล้วก็ตัวตัวใหญ่มากเห็นไหมครับ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ก็กำลังจะวางไข่น้องเขานะครับ ผมเพื่อทำพันธุ์รุ่นต่อไป ตอนนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจิ้งหรีดพวกนี้สมบูรณ์มาก นะครับผมแล้วก็สำหรับการเลี้ยง ตั้งแต่พี่ต่ายให้ดูมานะครับ ผมให้ไปเลยเนี่ยสำหรับกล่องเลี้ยงแบบนี้นะเลี้ยงดีกว่าคนสอนอีก <laughs> เลี้ยงดีกว่าคนสอนอีก
โอ้ยปลื้มปริปลื้มปรีติค่ะ
นะครับอันนี้ นี่เห็นไหมตัวใหญ่มากนะครับ ผมก็ชุดนี้จะทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ เอาไว้รอพี่ต่าย เดี๋ยวพี่ต่ายไปปรับปรุงสถานที่ของที่บ้านเสร็จปุ๊บก็จะเอาพันธุ์ตัวนี้นะครับ ผมส่งต่อให้พี่ต่ายไปเลี้ยงต่อเหมือนเดิม
ได้เลยค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้นี่พี่ต่าย นี่นักเรียนภาคประชาชนรุ่นหนึ่งสุดยอด
ยินดีค่ะยินดีค่ะไม่ยากอย่างที่คิดนะคะลองเอาไปเลี้ยงกันดูแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะพบตัวเองไม่ค่อยมีเวลานะคะเวลาน้อยมากก็ เขาไม่ใช้เวลาค่ะเขาไม่ไม่ใช้เวลามากนิดๆหน่อยๆให้อาหารให้น้ำไปเติมน้ำเติมอาหารเท่านั้นเองนะคะ
อืม โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ